ครับเพิ่งได้พัสดุมาจาก Gatorz Eyewear นะครับส่งจาก Shopee นะครับวันนี้มาแกะกันครับว่ามันคืออะไร แกะกันเลยนะครับ ภายในกล่องนั้นก็มีใบ นะครับเป็นบิลมาให้นะครับ ราคา 13,900 บาท อยู่ในกล่อง ใส่กันกระแทกมาอย่างดีนะครับ Gatorz American Eyewear นะครับเช็คกล่อง ยังใหม่ๆสดๆอยู่เลยนะครับนี่เลยนะครับรุ่นนี้ Blackshield B2 ครับ ผมอยากได้รุ่นนี้มานานแล้วนะครับอยากได้แว่นเลนส์ใหญ่ๆนะครับ ภายในกล่องก็มีเจ้านี่มาให้ครับ มีสติกเกอร์หรือเปล่า มีสติกเกอร์ Gatorz นะครับ มีใบ Scan here for instruction ครับนี่ก็เป็นวิธีการดัด นะครับดัดขาแว่น แล้วก็ใบรับประกันนะครับผม แล้วก็ใบคู่มือนะครับการทำความสะอาดอะไรต่างๆมีคู่มือเป็นภาษาไทยด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูเจ้าตัวแว่นกันเลยนะครับผม กล่องใหญ่มากนะครับ Blackshield B2 ครับเปิดออกมาแล้วนะครับมีโลโก้ Gatorz ชัดเจน มีผ้าเช็ดเลนส์นะครับผ้าเช็ดเลนส์ของ Gatorz นะครับเก็บไว้ ก็ซอง แว่น Gatorz นะครับ แล้วก็ตัวแว่นนะครับ จะเห็นว่ากล่องเขามีหลายช่องนะครับ แสดงว่าตัวนี้สามารถเปลี่ยนเลนส์ได้ ครับ ที่ผมเลือกมาวันนี้ก็คือเลนส์ Polarize นะครับ เลนส์ Polarize Blackshield B2 นะครับขาเล็กๆนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นอัปเกรดมาจาก Blackshield ตัวธรรมดานะครับ นี่นะครับ Made in USA ชัดเจนนะครับ Blackshield ฝั่งนี้ก็จะเป็นเขียนบอกว่า Z87 Plus Mil Spec Ballistic นะครับ Gatorz นะครับก็สามารถที่จะ กัน สะเก็ดกระสุนได้นะครับ Mil Spec นะครับสามารถใส่ ปฏิบัติหน้าที่ได้สำหรับเจ้าหน้าที่นะครับ ครับเป็นสี Sunburst Polarize นะครับเดี๋ยวผม เปรียบเทียบกับเจ้า Magnum ให้ดูนะครับ จะเห็นว่าเลนส์หน้าเลนส์เขาใหญ่มากนะครับสี Sunburst นี่เป็นหน้าเลนส์สีดำนะครับอันนี้เป็นหน้าเลนส์สี Sunburst Polarize นะครับเดี๋ยวผมลองใส่ดู เป็นไงครับ ถอดหมวก ก็ เขาออกแบบขา แว่นมาให้มันสามารถที่จะใส่หมวก Fast Track หมวกกันน็อกอะไรต่างๆได้นะครับ เจ้าหน้าที่ที่ใส่พวกอะไรนะเขาเรียก earmuff นะครับ เวลาใส่ยิงปืนนะครับ ป้องกันสะเก็ดหน้าเลนส์นี่ใหญ่มากนะครับ เหมาะแก่การไปยิงปืน PCC นะครับ เวลาท่านอนยิงที่ผมบอก หน้าเลนส์มันจะชอบ บัง ระยะไกลๆนะครับ นี่ก็สามารถที่จะใส่ได้อย่างสวยงามนะครับ หน้าเลนส์กว้างมาก ใส่ทำกิจกรรมทั่วไปนะครับ ขับขี่รถ มอเตอร์ไซค์นะครับ หรือว่าใช้ในการท่องเที่ยวนะครับผม อันนี้ก็เป็น ผมเอาไปไหนผมเอาไปด้วยตลอดนะตัวนี้แมกนัมนะครับ เขาออกแบบมาให้มีรูระบายอากาศมากขึ้นนะครับ กรณีเราใส่แว่นตายิงปืนนะถ้าอากาศเรามันร้อนมันจะเกิดฝ้านะครับ ถ้ามันเกิดฝ้าปุ๊บเขาก็เลยออกแบบมาให้ตัวแว่นเนี่ยมันสามารถที่จะโปร่งมากขึ้นนะครับ มีช่องระบายความร้อนนะครับ ระบายอากาศออกมากขึ้นทำให้ไม่เกิดฝ้าภายในตัวแว่นนะครับ มีหลายสีนะครับ มีให้ทุกท่านกดลองกดเข้าไปเลือกดู จะได้กล่องมาแบบนี้เลยแบบที่ผมแกะเมื่อกี้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็กดเข้าไป ที่ลิงก์ที่ผมแปะให้ตรงนี้นะครับ ท่านจะได้รับกล่องแบบนี้เลยของแท้นะครับ จากร้าน Gatorz Eyewear ใน Shopee นะครับผม แต่ว่าถ้าท่านไปร้านอื่นนะครับ ที่ผมไม่ได้แปะให้ อันนั้นผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆด้วยนะครับ เพราะว่าท่านมีโอกาสที่อาจจะโดนหลอกได้นะครับผม นะครับ โอเคนะครับ เจ้า Gatorz Blasshield B2 นะครับ สวยงามนะครับ ใส่ท่องเที่ยวได้ ผมยังไม่ได้แกะนี่ออก ครับ ใส่ท่องเที่ยวได้ ใส่ ไปทำ ภารกิจ ในชีวิตประจำวันได้นะครับผม โอเคนะครับ อย่าลืมไปกดสั่งกันนะครับผม